เคยเครียดไหมคะ บางคนเนี่ยเครียดแล้วออกอาการคนอื่นเห็น แต่บางคนเครียดแล้วไม่ออกอาการ มันอยู่ข้างในตึกตักตึกตัก ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย อากัปกิริยาที่นิ่งเฉยเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรข้างนอก แต่ข้างในเนี่ยโอ้โห ปั่นป่วน ร้อนรนกระวนกระวาย แต่คุมสีหน้าแววตาท่าทางเอาไว้ได้ แบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องความเครียดมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันมีฮอร์โมนที่ชื่อว่า Cortisol นะคะ ฮอร์โมนนี้มันเป็นฮอร์โมนของความเครียดค่ะ มันมีประโยชน์และก็มีโทษด้วยเหมือนกัน ประโยชน์ก็คือมันช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น มันช่วยให้เกิดแรงในการทำงาน เขาก็เลยบอกว่าความเครียดเนี่ยมีเล็กๆไว้ก็ดี มันเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวผลักดันให้คนเราลุกขึ้นมาทำมาหากินสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะ ความเครียดว่าเออเราจะไม่มั่นคงในชีวิตนะ เราก็เลยมีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ต้องทำนะคะ เพื่อที่จะสร้างฐานะความเป็นอยู่ของตัวเอง หรืออะไรก็ตามแต่ในงานในเรื่องของครอบครัวในความสัมพันธ์ในระดับต่างๆ ก็มีเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีมากเกินไปล่ะ ถ้ามันมีมากเกินไปมันก่อให้เกิดโทษค่ะ เนื่องจากว่าฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มันจะไปทำให้ร่างกายเสื่อม ทำให้ไม่มีแรง ทำให้อ่อนเพลีย เพราะอะไร มันเต้นเร็ว หัวใจเต้นเร็ว มันทำให้หัวใจเต้นเร็ว เต้นเร็ว ตึกตัก ตึกตักนะคะ ความดันสูง หัวใจเต้นเร็ว เพื่อเตรียมร่างกายให้สู้กับปัญหานั่นเอง นี่เป็นเรียกว่าเป็นความสุดโต่งของสองด้าน มีทั้งประโยชน์ แล้วก็มีทั้งโทษด้วย ทีนี้ เราได้ยินคำว่าสายกลางบ่อยๆใช่ไหมคะ สายกลางเนี่ยคือไม่เครียด แล้วก็ไม่เครียดนะคะ ไม่เครียดและ เครียด เราอยู่ในตรงกลาง คือ ผ่อนคลายสบายๆได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แม้ว่าเขาจะบอกว่าความเครียดหรือความกังวลเล็กๆทำให้คนมีแรงขึ้นมาก็ตาม แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยความเครียดมันสร้างปัญหาให้กับร่างกายทั้งนั้น ในแง่ของพระพุทธศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นทำใจให้สบายผ่อนคลาย รู้และก็เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตได้ เราก็วางเฉยนิ่งเอาได้ นิ่งไว้ได้นะคะ แล้วคนที่มีประโยชน์สุดได้ประโยชน์สุดก็คือตัวเอง สบายๆผ่อนคลาย แล้วสิ่งต่อไปที่จะทำ นั่นก็ทำเพื่อทั้งตัวเองและผู้อื่นอย่างผ่อนคลายสบายๆ ไม่ยึดเอามา ไม่ตักตวงเอามา เพราะทำแล้วมันมีความสบายใจ เนื่องจากว่าเราทำเพื่อประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่โอป้าหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ